ภาครัฐก็ออกมาเตือนประชาชนและนักท่องเที่ยวนะครับว่าในช่วงมรสุมเข้า ซึ่งโดยปกติครับตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงตุลาคม ซึ่งเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยก็อาจจะมีลมมรสุมเข้าทำให้น้ำทะเลคลื่นสูง ดังนั้นไม่ควรที่จะลงเล่นน้ำทะเลเพราะเสี่ยงจะเกิดกระแสน้ำย้อนกลับ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าถูกทะเลดูดนี่แหละนะครับท่านผู้ชมครับ โดยเขาบอกว่าจุดไหนที่มีกระแสน้ำย้อนกลับ หรือเสี่ยงต่อการถูกน้ำทะเลดูดเนี่ยนะครับให้สังเกตสีของน้ำทะเล จุดนั้นเนี่ยจะขุ่นกว่าจุดอื่น และคลื่นเนี่ยนะครับมันจะไม่ประติดประต่อ มันจะแหว่งหายไป จุดนั้นให้ระมัดระวัง และที่สำคัญครับเขาบอกปลายกระแสน้ำเนี่ยจะเป็นรูปดอกเห็ดให้ระมัดระวังเป็นพิเศษครับ หรือเอาให้ง่ายที่สุดนะครับจะไปเที่ยวชายหาดที่ไหนเนี่ยก็ลองสอบถามชาวบ้าน หรือหาข้อมูลใน Google ก็ได้ ว่าชายหาดแห่งนั้นเนี่ยเคยมีข้อมูลนักท่องเที่ยว ถูกกระแสน้ำทะเลดูดเสียชีวิตหรือเปล่า ถ้ามีก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ และที่สำคัญภาครัฐบอกว่าเอาง่ายๆให้สังเกตธงครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้กับชายหาดทั่วโลกเลย ถ้าเกิดว่ามีการปักธงแดง2ผืน อันนี้อันตรายมาก ห้ามลงเล่นน้ำเด็ดขาด ถ้าเป็นธงแดง1ผืน อันนี้อันตราย ห้ามลงเล่นน้ำเอาง่ายๆว่าถ้ามีปักธงแดงห้ามลงเล่นแล้วกันนะครับและถ้าเกิดปักธงเหลืองแสดงว่าเล่นได้แต่ต้องระมัดระวัง แต่ถ้าชายหาดไหนมีการปักทั้งธงเหลืองและธงแดง หรือธงผืนเดียวมีทั้งสีเหลืองสีแดงเนี่ยแสดงว่าจุดนั้นมีเจ้าหน้าที่ lifeguard ในการดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวครับ และมีข้อแนะนำนะครับสำหรับประชาชนและนักท่องเที่ยวทั่วไป กรณีไปเล่นน้ำทะเลแล้วถูกกระแสน้ำดูดออกไปห่างจากชายฝั่งเนี่ยนะครับเขาบอกว่าสิ่งสำคัญคืออย่าว่ายทวนน้ำไม่เช่นนั้นจะหมดแรงและเสียชีวิต และให้พยายามว่ายขนานไปกับชายฝั่งนะครับไปจนถึงจุดที่กระแสน้ำไม่แรงแล้ว แล้วค่อยค่อยๆว่ายเข้าหาชายฝั่งนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นผมจะมาย้ำถึงข้อมูลสถิติคนไทยที่จมน้ำเสียชีวิตสักหน่อยนะครับข้อมูลตั้งแต่ปี 2554 ถึง 2563 เฉลี่ยแล้วคนไทยจมน้ำเสียชีวิตปีละ 780 คน และปี 2564 มีคนไทยจมน้ำเสียชีวิตกว่า 658 คน โดยส่วนใหญ่ครับเป็นเด็กอายุ 5-9 ปีถึงกว่า 39% เลย และที่สำคัญครับเป็นผู้ชาย 70% และโดยปกติแล้วครับเหตุสลดจมน้ำเสียชีวิตมักจะเกิดในช่วงเดือนเมษายนและกันยายน ซึ่งเป็นช่วงที่เด็กๆนั้นปิดเทอมนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจำนะครับว่าในช่วงที่มรสุมเข้าน้ำทะเลคลื่นสูงไม่ควรลงเล่นน้ำทะเลเด็ดขาดและให้สังเกตสีของธงที่ปักไว้ตามชายหาดครับ